ครับผมสวัสดีครับท่านนักลงทุนและก็นักวิเคราะห์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Opportunity Day ของไตรมาส 1 ปี 2022 นะครับผมวันนี้ผมตินนะครับภานุสิทธิกรเป็นผู้อำนวยการ ฝ่ายบัญชีนะครับของ JKN Global Group จำกัดมหาชนวันนี้ก็คือจะมารายงานในส่วนของผลประกอบการของไตรมาสที่ 1 ปี 2022 นะครับผม สำหรับหัวข้อแรกนะครับเรามาดูที่ไฮไลท์ของไตรมาส 1 ปี 2022 นะครับผมไฮไลท์ข้อแรกของเราเนี่ยก็คือเรายังคงมีอัตรากำไรขั้นต้นนะครับหรือว่า Gross Profit Margin เนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับธุรกิจคอนเทนต์ซึ่งในไตรมาส 1 ปีปัจจุบันเนี่ยเราก็มี การอัตราการเติบโตของ Gross Profit Margin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักเนี่ยก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์จากปีที่ผ่านมาที่เรามีการดีลกับซัพพลายเออร์เพื่อ ยืดอายุลิขสิทธิ์รายการจากเดิมเฉลี่ย 2-3 ปีนะครับเป็น 5-7 ปีอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาจากปีที่ผ่านมา ไฮไลท์อีกข้อหนึ่งของเราเนี่ยก็ยังคือเรายังมี content sale หรือว่ารายได้จากธุรกิจการขายสิทธิ์เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องคิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ 6% นะครับเมื่อ เทียบกับปี Q ที่แล้วของปีที่ผ่านมาอันนี้ก็คือนอกจากนี้ก็คือยังมีการ ขายลิขสิทธิ์ใน New Platform หรือช่องทางใหม่ ของบริษัทนะครับก็คือเป็นช่องทาง IPTV นะครับหรือว่า ทีวีออนไลน์นะครับบนอินเทอร์เน็ต ครับผม ต่อมาจะเป็น milestone ของบริษัท JKN เรานะครับสำหรับ นักลงทุนท่านใดที่ยังไม่รู้จักเราเนี่ยก็คือเราจะมีการ list เข้าตัว MAI เนี่ยในช่วงปี 2017 นะครับผมแล้วก็มีการ move มาอยู่ที่ SET เนี่ยในปี 2020 ซึ่งปี 2021 เนี่ยจากเดิมเนี่ยเราเป็นมีรายได้ทางเดียวซึ่งเป็นการ ขายลิขสิทธิ์คอนเทนต์นะครับส่วนปี 2021 เนี่ยเรามีการ acquire บริษัทที่เป็นช่องสถานีดิจิตอลนะครับแล้วก็ตัวโรงงานเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับเพื่อจะ ขยายฐานเป็น Content Commerce Company นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Corporate Structure นะครับของปี 2022 ก็คือ เราจะมีธุรกิจ 3 ธุรกิจเลยก็คือธุรกิจแรกเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเมนหลักของเราก็จะเป็นธุรกิจการขายสิทธิ์ลิขสิทธิ์รายการนะครับก็คือมีการขายสิทธิ์ลิขสิทธิ์รายการทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็คือจะดำเนินการขายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศนะครับผ่าน JKN Global Content นะครับหรือก็คือเป็นบริษัทที่จดทะเบียน ในประเทศสิงคโปร์นะครับผมอันนี้ก็คือจะ ทำการนำเข้าแล้วก็ขายคอนเทนต์ให้แก่ลูกค้า ครับผมบริษัทที่2นะครับก็คือบริษัท JKN Best Life ครับผมอันนี้ก็คือเป็นบริษัทที่เราเพิ่ง acquire มาในช่วง Q2 ของปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือจะดำเนินธุรกิจเป็นเจ้าของสถานีทีวีดิจิตอลหรือตัว JKN 18 ครับผมแล้วก็จะมีการจัดจำหน่ายตัว Well-being Product นะครับซึ่งเป็นสินค้าจำพวก cosmetic product แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับผมแล้วก็จะจัดจำหน่ายโดยตัว JKN High Shopping นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัว Home Shopping TV อันนี้ก็เรามีการเข้าลงทุน ในช่วง Q3 ของปีที่ผ่านมาครับผม ธุรกิจที่3เนี่ยก็คือจะเป็นตัว JKN MNB นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น ธุรกิจที่มีการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายตัวเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับเพื่อสุขภาพ ครับผม มาดู overview ของตัวธุรกิจแรกนะครับของตัว global content นะครับอันนี้ เล่าภาพของ global content คร่าวๆก็คือ content เนี่ยเราจะมีการ import หรือนำเข้ามาจากตัว supplier ต่างๆของต่างประเทศนะครับและจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการ localization หรือทำการพากย์แปลนะครับ แล้วก็จะมีการขายออกให้กับลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับซึ่ง ใน in-house distribution channel เนี่ยเราก็จะมีการนำไปฉายในช่องของเราก็คือตัว JKN 18 เอง ครับมาดูในธุรกิจที่2นะครับอันนี้ก็คือจะดำเนินการภายใต้ตัวบริษัท JKN Best Life นะครับซึ่งเป็นตัวช่องทีวีดิจิตอลนะครับซึ่งอันนี้เราก็จะมีการ ขายทั้งรายการข่าวตัวหนังซีรีส์อินเดียฟิลิปปินส์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับแล้วก็ตัวสารคดี ซึ่งปีปัจจุบันเนี่ยสืบเนื่องจาก ปลายปี 2021 นะครับซึ่งเรามีการปรับผังรายการพอสมควรเลยเราก็จะมีการทำการ Content Marketing Strategy โดยการเพิ่ม รายการต่างๆเข้ามานะครับเพื่อดึงดูด ผู้ชมเพื่อเข้ามาในช่องมากขึ้นเพราะว่าจากเดิมคนอาจจะรู้จัก JKN นะครับในมุมของ คอนเทนต์อินเดียนะครับผม ปีปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการปรับผังเพื่อเพิ่มรายการต่างๆเพื่อดึงดูดผู้ชมหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซูเปอร์โชว์นะครับปีนี้ก็คือจะมีตัวรายการ Project Runway แล้วก็มีการซื้อตัว สารคดีเข้ามานะครับแล้วก็เป็นมีรายการมวยนะครับเป็นมวยไทย Fighter X ครับผม ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของตัว JKN 18 เราเองเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักๆก็คือจะเป็นผู้หญิง ประมาณ 60% นะครับแล้วก็เพศชายประมาณ 40% ซึ่ง โซนที่เราโฟกัสเนี่ยก็คือจะเป็นโซนกรุงเทพมหานครนะครับประมาณ 30% เขตเทศบาลประมาณ 40% แล้วก็ตัวนอกเขตเทศบาลเนี่ยประมาณอีก 30% ครับผมซึ่งจากที่เรามีการปรับผังรายการของตัว JKN 18 นะครับเราก็จะมีตัวซีรีส์แล้วก็ตัวภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 35% รายการคอนเทนต์ที่เป็นข่าวเนี่ยประมาณ 25% รายการคอนเทนต์ที่เป็นสารคดีเนี่ยประมาณ 20% และที่เหลือก็จะเป็นตัวซูเปอร์โชว์ครับประมาณ 20% ครับผมสำหรับ JKN CNBC Project นะครับในไตรมาส 1 ปีปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการจับมือร่วมกับตัว AIS Play นะครับเพื่อทำตัวรายการในแพลตฟอร์มของ CNBC นะครับไปฉายในช่องทาง IPTV นะครับหรือ Internet Protocol Television อันนี้ก็คือจะมีการนำไปฉายในตัว AIS Play นะครับผม สำหรับปีนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างรายการที่เราจะมาออกในตัว AIS Play นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Squawk Box ตัว Power Lunch นะครับหรือว่าตัว Managing Thailand นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีคุณแอนจักรพงศ์มาเป็น พิธีกรรายการเองด้วยนะครับ ครับผมสำหรับเป้าหมายของตัว JKN 18 เองเนี่ยเราก็ตั้งเป้าว่าเราจะมีการเพิ่มเรตติ้งแล้วก็เพิ่มฐานคนดูเพื่อ ติดอันดับ1ใน 10นะครับของช่องทีวีดิจิตอลภายใน3ปีนะครับผม สำหรับแนวโน้มของตัว JKN 18 นะครับหลังจากที่เรามีการปรับผังรายการตั้งแต่ช่วงไตรมาส 4 ของปี 2021 นะครับแล้วก็ยังมีความนิยมของผู้ชมแล้วก็การเข้าถึงของผู้ชมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้ก็คือมีแนวโน้มที่ ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม สำหรับตัวธุรกิจที่2ของตัว JKN Best Life เองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภท Well-being Product นะครับหรือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมอาหารนะครับแล้วก็เป็น Cosmetic Product ซึ่ง หลักในปีปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการผสมส่วนผสมของ CBD นะครับหรือสารสกัดจากกัญชงเข้าไปในผลิตภัณฑ์บางตัวเพื่อเพิ่มคุณประโยชน์ แก่ผลิตภัณฑ์ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์หลักๆของตัว JKN 18 เองเนี่ยเราก็จะใช้เป็น Superstar Marketing แล้วก็ตัว CEO Branding นะครับเพื่อโปรโมทสินค้าของเรา ครับผมสำหรับตัวช่องทางการจัดจำหน่ายของตัว JKN Best Life เนี่ยเราก็ยังใช้เป็น JKN High Shopping นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่เรามีการเข้าลงทุนใน Q3 ของปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นธุรกิจทำธุรกิจเกี่ยวกับตัว Home Shopping TV นะครับแล้วก็จะมีช่องเคเบิล ของตัวเองในช่อง 46 นะครับ สำหรับไตรมาส 1ของปีปัจจุบันเนี่ยเรามีการ create แคมเปญใหม่ซึ่งเป็นช่องการ distribution channel ใหม่ก็คือเป็น social commerce หรือเป็นแคมเปญที่เราเรียกว่า JKN Online Outlet นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแคมเปญที่เรา create มาเพื่อ ดึงดูดผู้ประกอบการนะครับซึ่ง สนใจในการขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางไลฟ์ Facebook นะครับอันนี้ก็คือจะมีการขายทั้งสินค้าของคนนอกแล้วก็มีการขายสินค้าของในเครือบริษัท JKN เองด้วยครับผม ครับผมสำหรับตัวธุรกิจที่3นะครับก็คือจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ ผลิตและก็จัดจำหน่ายเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับอันนี้ก็คือจะดำเนินการภายใต้ตัวบริษัท MN Beverage นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโรงงานเครื่องดื่มสมุนไพรที่เรามีการเข้าลงทุนใน Q3 ครับของปีที่ผ่านมาซึ่งบริษัทเนี้ยก็คือจะมีการผลิตเครื่องดื่ม in-house brand ของ JKN เองนะครับแล้วก็มีการ OEM ให้แก่แบรนด์อื่นของลูกค้านะครับซึ่ง MN Beverage เองเนี่ยก็คือสามารถผลิตเครื่องดื่มได้ประมาณ8ล้านขวดนะครับต่อเดือน บริษัทที่2เนี่ยก็คือจะเป็นตัว JKN MNB นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่จัดจำหน่าย เครื่องดื่มสมุนไพรที่เป็น in-house brand ของ JKN เองนะครับอันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Cupid Tiger X แล้วก็ Dragon X Fitmax แล้วก็ Herbmax นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามีการจัดจำหน่ายไปเมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับผม สำหรับปีไตรมาส 1ปีปัจจุบันเนี่ยเรามีได้ไลเซนส์ตัวใบอนุญาตอส.นะครับซึ่งเป็นใบอนุญาตที่ ผลิตอนุญาตให้ผลิตเครื่องดื่มและก็อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชงนะครับผมอันนี้ซึ่งบริษัท JKN เองเนี่ยก็มีแผนที่จะออกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ CBD นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำเก๊กฮวยน้ำข้าวญี่ปุ่นน้ำชาเขียวต่างๆในแบรนด์ Herbmax นะครับอันนี้ก็คือจะมีส่วนผสมของ CBD นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเป็นตัว Herbmax Shot นะครับซึ่งเป็นน้ำกัญชงนะครับแล้วก็จะมีตัว Tiger X Shot Dragon X Shot นะครับแล้วก็มีตัว Fitmax นะครับผม สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายของตัว JKN MNB เนี่ยเราก็จะมี ช่องทางการจัดจำหน่ายตัวในตัว Modern Trade นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Tesco Lotus 7-Eleven Top Supermarket Big C Foodland นะครับแล้วก็ใน ปีนี้เราก็จะขยายฐานการจัดจำหน่ายก็คือเรามีการจับมือร่วมกับตัวมโนรานะครับเพื่อเจาะตลาดในกลุ่ม Retail หรือ ร้านกลุ่มร้านโชห่วยร้าน ยี่ปัวซาปัวต่างๆนะครับเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคให้มากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการทำกิจกรรมการตลาดแบบครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการตลาดแบบออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับ ทั้งตัวบิลบอร์ดเองมีกิจกรรมชงชิมนะครับแล้วก็มีการใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเพื่อโฆษณาสินค้า ครับผม ต่อมาจะเป็น part ของตัว Financial Overview นะครับผมสำหรับ Q1 ปีปัจจุบัน ในแง่ของรายได้เนี่ยสำหรับ Q1 ปี 2022 นะครับเรามีรายได้อยู่ที่466ล้านนะครับหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ 5% เมื่อเทียบกับ Q1 ของปีที่ผ่านมา อันนี้สาเหตุหลักๆก็คือจะสอดคล้องกับตัว Content Sale ที่มากขึ้นนะครับจากการขายให้แก่ช่องดิจิทัลทีวีลูกค้าที่เป็นช่องดิจิทัลทีวีที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการขายสิทธิ์ ในแพลตฟอร์มใหม่ของเราก็คือตัว IPTV ครับผม ในแง่ของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับหรือ Gross Profit Margin เนี่ยเราก็ยังใกล้เคียงกับ Q ที่แล้วของปีที่ผ่านมานะครับก็คือ ลดลงเล็กน้อยประมาณจาก 48 ลงมาอยู่ที่ประมาณ 45 อันนี้สาเหตุหลักๆก็คือจะมาจากตัว ต้นทุนบริการจากของตัว JKN Best Life นะครับหรือตัวช่อง 18 ครับผมสำหรับตัว Net Profit เนี่ยเราจะมีอัตราตัว Net Profit จาก 23% มาเป็น 11% นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆมาจากตัว Fixed Cost ซึ่งตัว Q1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมี ธุรกิจเดียวก็คือเป็น Global Content Distributor นะครับปีปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีธุรกิจ3ธุรกิจเนี่ยที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นตัวจัดจำหน่ายคอนเทนต์ตัวทีวีดิจิตอลแล้วก็ตัวการจัดจำหน่าย Product ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Well-being Product แล้วก็ตัว Beverage Product นะครับผม สำหรับ ROA ROE เนี่ยก็คือจะลดลงจากตัว สินทรัพย์ถาวรที่เพิ่มขึ้นจากการที่เรามีการลงทุนเข้าซื้อตัว JKN 18 นะครับผมแล้วก็ตัวโรงงานน้ำ ครับผมสำหรับ administrative expense นะครับหรือค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ย Q1 ปีปัจจุบันเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการบริหารอยู่ที่ประมาณ48ล้านนะครับหรือคิดเป็นเพิ่มขึ้นจาก Q1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 18% อันนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาจากตัวค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตนะครับซึ่งเราก็จะมีการตั้งตามนโยบาย ของบริษัทเองซึ่งก็คือจะสอดคล้องกับตัวลูกหนี้การค้าที่เพิ่มขึ้นนะครับจากการขายสิทธิ์ แล้วก็ตัวค่าเสื่อมราคาแล้วก็ค่าตัดจำหน่ายจากการซื้อธุรกิจทั้ง JKN 18 แล้วก็ตัว MN Beverage นะครับ สำหรับ Selling Expense หรือค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยเราก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการขายเพิ่มขึ้น ประมาณ 129% นะครับหรือประมาณ29ล้านบาทอันนี้ก็คือมาจากการที่เรายังคงมีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องเพื่อโปรโมทสินค้าของ บริษัทเนี่ยให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคครับผม ครับผมสำหรับรายได้ในของคอนเทนต์แบ่งแยกตามแพลตฟอร์มนะครับผมรายได้คอนเทนต์เนี่ยมีรายได้รวม Q1 อยู่ที่ประมาณ437ล้านนะครับหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเนี่ยประมาณ 6% นะครับผมซึ่งแบ่งตามแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีการขายแพลตฟอร์มประเภทดิจิตอลทีวีนะครับอยู่ที่ประมาณ270ล้านบาทหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ 24% นะครับแล้วก็ตัว CAPSAT หรือ Cable Satellite เนี่ยประมาณ 152% หรือคิดประมาณ68ล้านบาทตัว VOD เนี่ยประมาณ18ล้านบาทแล้วก็ในช่องทางใหม่ที่เพิ่มขึ้นในไตรมาส 1 ปีปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือจะเป็นผ่านช่องทาง IPTV เนี่ยประมาณ41ล้านบาท ส่วนตัว Cable Satellite แล้วก็ Video on Demand ซึ่งเป็นติดพ่วงนะครับที่เราจะขายให้แก่ลูกค้าต่างประเทศเนี่ยก็คือจะลดลงประมาณ 75% จากการที่เรามีการบริหารจัดการลูกหนี้ให้เป็นไปตามนโยบายของบริษัทนะครับแล้วก็การที่ลูกค้าต่างประเทศยังคงมีลิขสิทธิ์เพียงพอ ยังมีลิขสิทธิ์เพียงพอต่อความต้องการนะครับของลูกค้าเอง ครับผมสำหรับ การจัดจำหน่ายคอนเทนต์นะครับแบ่งแยกตามประเภทเนี่ยก็คือเราจะมีการขายในประเทศ อยู่ที่ประมาณ397ล้านนะครับอันนี้ก็คือคิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ 144% นะครับก็คือจากสาเหตุเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีการขายในช่องทางใหม่ก็คือ IPTV แล้วก็มีตัวลูกค้ารายหลักของเราที่มาซื้อคอนเทนต์เพิ่มในช่องทางดิจิตอลทีวีแล้วก็เคเบิล satellite ครับ สำหรับตัวการขายต่างประเทศเนี่ยก็คือจะลดลงประมาณ 84% หรือประมาณ40ล้านบาทในปีปัจจุบันนะครับอันนี้ก็คือจากเหตุผลเมื่อสักครู่เช่นเดียวกันก็คือการบริหารจัดการลูกหนี้แล้วก็ตัวที่ ยัง ลูกค้าเองเนี่ยก็ยังมีลิขสิทธิ์เพียงพอ ต่อความต้องการอยู่ ครับผมสำหรับ Balance Sheet Summary นะครับสำหรับตัว Total Asset ของเราเองเนี่ยก็คือ Q1 ปีปัจจุบันเนี่ยเราจะมี Total Asset อยู่ที่ประมาณ 8,085 ล้านบาทนะครับซึ่งสาเหตุหลักๆของการเพิ่มขึ้นของตัว Asset เนี่ยก็คือจะมาจากตัวลูกหนี้การค้านะครับจากการขายลิขสิทธิ์ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัว ลิขสิทธิ์คอนเทนต์นะครับจากการซื้อลิขสิทธิ์คอนเทนต์ในระหว่างงวดครับ สำหรับตัว total liability หรือตัวหนี้สินรวมของบริษัทเนี่ยจะอยู่ที่ 5,300 ล้านนะครับหรือประมาณ หรืออันนี้ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาจากตัว เจ้าหนี้การค้าจากการขายจากการซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศนะครับผมแล้วก็ตัวเจ้าหนี้การค้าที่ซื้อลิขสิทธิ์ในประเทศแล้วก็การออกหุ้นกู้ในระหว่างงวด ครับผม สำหรับตัวอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับสำหรับ Q1 ปีปัจจุบันแล้วก็จะมีตัว current ratio นะครับอยู่ที่ 0.9 แล้วก็ตัวมีตัว DE ratio อยู่ที่ 1.93 นะครับอันนี้ก็คือยังเป็นอัตราส่วนที่ไม่ยังปกติไม่ได้มีการ breach covenant ของตัวสถาบันการเงินหรือการออกหุ้นกู้ต่างๆของบริษัท ครับผม ขอบคุณครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Q&A นะครับ Yeah. ครับผมสำหรับคำถามของ นักลงทุนนะครับก็คือ Target ในปีปัจจุบันนะครับก็คือ เราตั้ง Target ในปีปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 2,100 ล้านนะครับอันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นตัว รายได้จากการขายสิทธิ์นะครับประมาณ 1,800 ล้านอันนี้ก็คือเราพยายามจะ maintain อัตรา growth ประมาณ 5% นะครับของตัว Content Sale ซึ่งอันนี้ก็คือจะเนื่องจากเราจะต้องมีการแบ่งส่วนของตัวคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปฉายในช่อง JKN 18 เองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นรายได้จากการขาย Product หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยประมาณ300ล้านครับผม ครับผม ครับผมถ้าไม่มีคำถามแล้วจะขออนุญาตจบ ตัว Opportunity Day ของตัว JKN Global Group เท่านี้นะครับถ้าเกิดนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์ท่านใดเนี่ย มีคำถามสามารถสอบถามเข้ามาได้โดยตรง ในเว็บไซต์ของบริษัทหรือเบอร์โทร IR ของบริษัท JKN Global Group ได้นะครับผมขอบคุณครับ